จะใช้ common sense common sense อะไร common sense ใครทำเสียเกียรติ atheist ต่างประเทศหมดก็อุตส่าห์สถาปนา ชี้แจงนิดหนึ่งก่อนส่งให้อาจารย์อามีนตามหลักตรรกะเนี่ยนะคนที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องการโต้แย้งกับพวก atheist พวกปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยเขาบอกเลยนะ the burden of proof เนี่ยภาษาอังกฤษก็คือฝ่ายไหนจะต้องพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
أستاذ،
เขาบอก
خلصت.
เป็นกฎเลยว่าฝ่ายที่ยืนยันไปอย่างหนึ่งอย่างใดฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์หลักฐานด้วย
خلصت؟
ฝ่ายเราบอกว่าพระเจ้ามีจริงเป็นหน้าที่เราต้องพิสูจน์หลักฐานว่าพระเจ้ามีจริงฉันใดก็ฉันนั้นถ้าฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งบอกพระเจ้าไม่มีจริงพระเจ้าไม่มีจริงถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยืนยันแบบนี้นะอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องพิสูจน์หลักฐานครับ ต้องพิสูจน์ครับว่าพระเจ้าไม่มีจริงอ่ะคุณมีอะไรเป็นกฎเกณฑ์ที่จะพิสูจน์ว่าพระเจ้าเนี่ยเมื่อถึงจุดนี้แล้วพิสูจน์แล้วได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีเมื่อถึงจุดนี้แล้วได้ข้อสรุปว่าพระเจ้ามีคุณมีกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างไรที่คุณจะได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีคุณต้องผ่านกระบวนการไหนบ้างเพื่อจะได้ข้อสรุปที่ว่าพระเจ้าไม่มี อีกฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าพระเจ้ามีอันนี้เป็นที่รู้กันเราพิสูจน์กันมาโดยตลอดแต่ฝ่าย atheist ฝ่ายที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยหลงคิดไปภูมิใจไปว่าไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยอันนี้ผิดนะครับ ฝ่ายที่ยืนยันว่าเป็นอย่างหนึ่งอย่างไรต้องพิสูจน์ส่วน agnostic พวกสงวนท่าทีไม่รู้อาจจะมีก็ได้อาจจะไม่มีก็ได้กลุ่มเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องพิสูจน์แต่ถ้าเราจะให้มั่นใจว่ามีพระเจ้าเราต้องพิสูจน์อีกฝ่ายหนึ่งถ้าจะมั่นใจว่าไม่มีพระเจ้าไอ้ฝ่ายนี้ก็ต้องพิสูจน์นะฝ่ายพวกที่บอกไม่มีพระเจ้าต้องพิสูจน์ด้วยนะ
خلصت.
burden of proof ตามหลักตรรกะฝ่ายไหนต้องพิสูจน์เนี่ยฝ่ายคนที่ยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าเนี่ยอย่าหลงกระยิมยิ้มย่องนะว่าตัวเองไม่ต้องพิสูจน์
خلصت؟
ตัวเองต้องพิสูจน์ตามหลักตรรกะที่ถูกต้องตัวเองยืนยันว่าไม่มีตัวเองต้องผ่านกระบวนการไหนต้องพิสูจน์อะไรต้องทำยังไงถึงจะได้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่มีแล้วเวลาถามว่านี่พวกท่านไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยพวกท่านไอ้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยพวกท่านใช้อะไรตัดสินเนี่ยสุดท้ายไปไม่รอดใช้กฎหมายตัดสินใช้กฎหมายตัดสินผิดชอบชั่วดีเนี่ยนี่ถ้าพวก atheist ต่างประเทศไม่ได้ยินทำเสียเกียรติ atheist ต่างประเทศหมดก็อุตส่าห์สถาปนา atheist มาตามความเชื่อเขาอะนะเพราะ atheist ต่างประเทศดีเบตกันเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าจะใช้อะไรมันไม่มีกฎสากลตายตัวผิดชอบชั่วดีจะใช้ common sense common sense อะไร common sense ใคร common sense ใครตกลงนี่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
أستاذ، خلصت.
common sense อะไรแล้ว common sense อะไรยังไงแบบไหนเพราะฉะนั้นคนที่เขาเชี่ยวชาญการโต้ตอบพวก
خلصت؟
atheist เนี่ยระดับโลกเนี่ยเขาบอกเลยว่า atheist ระดับโลกนะพวกปฏิเสธพระเจ้าระดับโลก เขาไม่อยากจะสนใจไอ้เรื่องไอ้กฎจริยธรรมกฎไอ้ผิดชอบชั่วดีเนี่ยเขาไม่เอาประเด็นนี้มาโต้เพราะเขารู้ว่าถ้าโต้ประเด็นนี้แพ้แน่ท่านต้อง list กฎเกณฑ์ไปก่อนว่าท่านต้องผ่านกระบวนการไหนถึงท่านจะมาสรุปว่าพระเจ้าไม่มีเนี่ยยังไงบ้างซึ่ง ฝ่ายที่เชี่ยวชาญชำนาญในการโต้ตอบพวกปฏิเสธพระเจ้าเขาบอกว่าพวกนี้เอาจริงๆก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าพระเจ้าไม่มีจริง 100% พิสูจน์ไม่ได้ นะครับไอ้ฝ่ายที่ได้เปรียบสุดนะที่เขาบอกมาคือฝ่าย agnostic agnostic คือฝ่ายที่ ไม่มั่นใจว่ามีหรือมั่นใจว่า ไม่ยืนยันอย่างหนึ่งอย่างใดไอ้กลุ่มเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ไม่ต้องพิสูจน์แต่เราอะในฐานะมุสลิมเราต้องพิสูจน์ให้เขามั่นใจว่ามีพระเจ้า
أستاذ، خلصت.
นะแล้วก็ว่าไป1 2 3 4
เราจะเชื่ออะไรว่ามีอยู่จริงอะประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราต้องสัมผัสได้เท่านั้น ไอ้กฎตัวเนี้ย ที่เราบอกว่ามันเป็นกฎแห่งการตรวจสอบความจริงมันเป็นกฎที่แท้จริงเนี่ย มันถูกยืนยันว่าเป็นกฎที่แท้จริงด้วยกับประสาทสัมผัสทั้งห้าอีกอันหนึ่งมารับรองหรือเปล่า ก็ไม่ใช่
และช่องทางใหม่ล่าสุดในรูปแบบพอดแคสต์บน Apple Google Spotify Podcast และอื่นๆอีกมากมายติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเลยครับ